ชีวิตคนเฮานะ เอาอีหลีเด้อ อย่าสู่แต่เป็นแต่นางเอก นางมารร้ายก็ต้องเป็น มันต้องเป็นจังหวะนะคะ เป็นช่วงๆ ดีเกินไปบ่ได้เด้ กับคนที่เขาบ่เห็นค่าความดีอะ เฮาก็ต้องใช้ระบบเนาะ มองเขาให้รู้ ดูเขาให้เป็น เปลี่ยนแปลงเจ้าของให้ได้ตามสถานการณ์ อันนี้ต่างหากที่จะอยู่ได้ โดยที่เราบ่ทุกข์ใจเพียงผู้เดียว อย่าสู่ยอมรับ คิดดีจนเกินไปนะ เข้าข้างเจ้าของ เพื่อคำว่าดี แต่ความทุกข์อยู่ในหัวใจ สร้างสรรค์ละบ่แม่น บ่แม่นเด้อ ยามขึ้นก็ขึ้นแด่ เขาเอิ้นจั่งว่าคน ยังเป็นคนอยู่ ยังมีอารมณ์รักโลภ โกรธหลง โมโหก็เป็น ปล่อยออกมาแด่ อยู่เป็นเย็นได้ นิ่งได้เป็นบางเวลา เก็บสิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งไหนที่แย่ปล่อยทิ้งไป แต่ถ้าบ่เว้าเลยมันอุกอั่งเอาในหัวใจนะ คนข้างนอกเนี่ยเราปล่อยผ่านได้ แต่คนอยู่ไกลของเฮาเนี่ย เฮาต้องเคลียร์เด้อพี่น้อง โอ๊ย เว้าแล้วก็ไป ไปนอน นางมารร้าย <laughs> อย่าเด้อ ฝึกลองใช้เบิ่งตามสถานการณ์ พี่น้องเอ๋ย ฝันดีเด้อ